สบายดีเนาะทุกคนมื้อนี้อยู่กับ BaoKeth channel เนาะเกตจะพาทุกคนเนาะมาเบิ่งอ่าเฮือนที่จะเอาไว้อ่าเฮ็ดเนาะเอาไว้ก่อนเฮ็ด ถ้าจะว่าไปมื้อนี้ก็เป็นการรีวิวเนาะ รีรีวิวหรือว่าพรีวิวเนาะเฮือนเฮ็ดเนาะ เกตจะได้ปลูกเห็ดเนาะต่อไปนี้เกตก็จะลองปลูกเห็ดไป ที่จริงก็ได้ลองไปแล้วเนาะสุดหนึ่งเดี๋ยวจะให้ทุกคนมาเบิ่งเนาะ นี่อันนี้ก็จะเป็นบอนที่เราจะเอาไว้ก่อนเนาะสำหรับก่อนเฮ็ดเราก็จะเอาไว้อยู่นี้แหละ เอามาวางอยู่นี้เนาะมาวางขึ้นยอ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 งขึ้นเนาะจนว่ามันจำอยู่นี่เนาะที่จริงเฮือนตัวนี้ก็บ่ได้แม่นเกตเฮ็ดผู้เดียวเนาะมันจะมีอีพ่อเพิ่นมาช่วย เพียงแต่ว่าเกตเป็นคนออกแบบมาแต่ว่ามันจะถูกหรือบ่ถูกก็บ่ฮู้เนาะเพราะว่าเกตก็บ่ได้มีความรู้ในเรื่องของการปลูกเห็ดในเรื่องของการอ่าตั้งเฮือนที่จะเอาไว้ก่อนเฮ็ดเนาะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นการออกแบบแบบคร่าวๆเนาะทุกคน คืออันนี้มันยังเป็นปล่องอยู่เนาะหวังว่าทุกคนจะเห็นอยู่เนาะอันนี้ก็จะได้แก้ไขตืมเนาะทุกคนจะเอาอ่าฝามาปิดมันอีก เพราะว่ามันเป็นปล่องกว้างโพดเนาะบ่ได้แบบนี้เนาะนี่ทางนี้คือกันทางนี้เกตก็ยังบ่ทันได้มีฝามาปิดเทื่อมาปกมาอัดเทื่อเนาะอันนี้ก็จะเป็นฝาข้าง อันนี้ก็จะเป็นฝาเนาะอันนี้คือกัน แล้วอันนี้คือกันเนาะทางนี้จะเป็นอ่าทางของเกตเฮ็ดเนาะเกตก็เอาไม้ดิ้วเนาะมาเลียนเสือแบบนี้เนาะแล้วก็จงให้มันมีห้องเนาะนี่เนาะเวลาที่เราเอาก้อนเฮ็ดมาวางเนาะเราก็จะวางประมาณนี้เนาะพอดีทางก้นมันเนาะหรือว่าทางดากมันพอดีจุกับไม้ตัวนี้เนาะไม้ดิ้วตัวนี้อ่าแล้วเกตจะบอกอ่าทีหลังเนาะว่ามันมีความสำคัญแบบใดถ้าว่าเราจงเป็นห้องแบบนี้ ถ้าเอาเป็นฝ้าแบบคือเอาฝ้าตัวนี้ได้บ่ได้เนาะตอนทำอิฐนะอีพ่อเพิ่นก็เฮ็ดเป็นฝ้าเนาะมาอ่ามากะแปะเนาะนี่เลยติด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 ขึ้นมาแต่ว่าเกตไปเอาเสื้อมื้อวานเนาะอยู่เมืองแม่คำไปเอาเสื้อมาโอ้เห็นอีพ่อเพิ่นเห็นบ่แม่นเนาะคือแบบแบบนั้นมันก็ฮักได้เนาะเอาฝ้าติดขึ้นมาก็ได้แต่ว่ามันจะติดปัญหาในเวลาที่เราเอาอ่าเสื้อเห็ดมาไว้เนาะก่อนเห็ดมาไว้เวลาที่เปิดดอกมันจะบ่สามารถหดน้ำทางอ่าทางก้นก่อนเฮ็ดหันได้เนาะเพราะว่ามันมันเป็นฝ้าเนาะมันบ่มีปล่องขึ้นเอานี่เนาะมันบ่มีห้องบ่มีวางซะเนาะมันจะบ่ได้เนาะอันนี้เกตก็ได้บอกเพิ่นม้างออกแล้วอันนี้เกตก็เฮ็ดเองเนาะทางนี้แล้วอ่าทางนี้เป็นทางอีพ่อเพิ่นเฮ็ดเนาะทุกคน ที่จริงมันยังมีความร้อนอยู่เนาะเพราะว่ามันเป็นหลังคาอัน สังกะสี ถ้าว่า เฮามียางเนาะหรือว่าผ้าบัดเราเอาผ้าบัดมาปกก็ได้ หรือว่าเอา หยังตะข่ายเขาเอิ้นว่าตะข่ายเนาะ มันเป็นยางพลาสติกหั้นนะเฮามาปกเนาะเพื่อให้มันลดความร้อนเนาะอันนี้มันยังร้อนหลาย แต่ว่าอันนี้มันก็แค่แก้ไขงานเฉพาะหน้า ที่จริงเกดก็ได้ลองผิดลองถูกมาเนาะทุกคนนี่ อันนี้เป็น อ่าก้อนเห็ดที่เกดปลูกในช่วงแล้ว แต่ว่าตัวมันออกตัวนี้มันก็เป็นชุดที่ชุดที่สองเนาะ ชุดที่หนึ่งเกดก็ได้ปิดไปหมดแล้วเนาะ อันนี้มันกำลังน่ากินอยู่เนาะกำลังแซ่บประมาณนี้ เนาะ เกดเฮ็ดสุดแล้วนี่อยู่ สี่สิบห้าก้อนแต่ว่าก้อนหนึ่งมันแตกเนาะ เวลาเราหดน้ำแล้วนำเข้านำเข้าทางในก้อนเรามันเฮ็ดให้เฟืองมันเน่าเนาะมันเปื่อยไว ส่วนตัวนี้มัน ยังดีอยู่ ตัวนี้ก็เป็นของที่เกตออกแบบมาเนาะเฮ็ดเมื่อวานเนาะ นี่ที่เกตว่าแบบเออเอา เอามาดิเอาไม้เดียวนี่มาเซอร์เนาะ แบบมันจะมีว่างแนวนี้เนาะทุกคนมันจะมีว่างแนวนี้เวลาที่เราเปิดดอกมาใหม่ๆ เราอาจจะหดน้ำทางหน้าก่อนบ่ได้ถ้าว่าเราหดน้ำทางหน้าก่อนทางนี้เนาะน้ำมันเข้าทางเนอ แล้วเฟืองมันก็เปื่อยไวเนาะทุกคน แล้วเห็ดมันออกมามันก็หักออกอยู่ แต่ว่ามันหมดไวเนาะเฟืองมันเปื่อยไวมันก็หมดไว มันออกเพียงแต่งวดหนึ่งสองงวดแล้วก็หมด ส่วนอันนี้เนาะ เกิดจังว่าเฮ็ดไม้เดียวเซอนะ เวลาเราหดน้ำอ่าก่อนมันเนาะเราจะหดทางหลัง เนาะหดทางหลังเพื่อให้มันเปียกเนาะเปียกหน่อยหนึ่งเปียกหลายโพดก็บ่ได้เนาะทุกคน เราต้องระมัดระวังเวลาเราหดน้ำเนาะ นี่อันนี้ก็ได้ฟักเนาะ วิธีฟักเฟืองก็จะประมาณนี้เนาะหรือว่ายาวกว่านี้หน่อยหนึ่งก็หากได้เนาะ อืม เฮาฟักก็จะประมาณนี้เนาะ อ่ะโอเคเนาะคือคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะเรา ถ้าผู้ใดอยากรู้เนาะ ว่าการผสมหรือการ เฮ็ดแนวใดต่อนั้นก็สามารถกดติดตามเกดได้เนาะบ่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่าทาง YouTube เนาะเพราะว่าเกดก็ได้มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองเนาะ ผู้ใดมักในเรื่องของการเกษตรเนาะหรือว่าผู้ใดอยากจะเรียนปลูกเห็ดก็ สามารถมาเรียนนำเกดได้เนาะ ที่อยู่ก็อยู่บ้านเมืองมวยเนาะทุกคนเมืองเวียงคำแขวงหลวงพระบาง อยู่อ่ากองครัวห้วยมาเนาะ หรือว่าเกดจะ อ่าใส่เบอร์ติดต่อไว้อยู่กล่องคลิปวิดีโอเนาะถ้าผู้ใดอยากรู้เนาะเกี่ยวกับเรื่องเห็ดหรือว่าวิธีการปลูกเห็ดก็สามารถติดต่อมาได้หรือว่า มาสอบถามได้เนาะมามาปรึกษาได้ที่จริงเกดก็บ่ได้แม่นครูเนาะ ก็ได้ลองผิดลองถูกมานี่แหละ แล้วก็ศึกษานำ YouTube แล้วก็เฮ็ดมาเนาะ อ่ะโอเค คือคลิปนี้มีประมาณนี้แล้วเนาะทุกคน